สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง IaeMs Vlog วันนี้อยู่กับแกะกล่องเก่งนะครับ กับน้อง We Are All Performer Dimoo Collection ครับ อยู่กับค่าย Pop Mart แล้วก็ Dimoo World ด้วยนะ มาครับ เรามาดูแพ็กเกจจิ้งของน้องก่อนดีกว่านะครับ ด้านหลังของน้องนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ แบบนี้นะ เป็นของแท้ของ Pop Mart แน่นอนครับ และตรงนี้ก็เขียนว่า Dimoo World นะ น้องนะครับยังอยู่ในซีลอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แพ็กเกจจิ้งของน้องนะครับทำมาน่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับสวนสนุกนะ มาครับ มาแกะไปพร้อมๆกันเลย อืม เขาติดสติกเกอร์มาอย่างแน่นหนาเลยนะครับ อ่า มาครับเรียบร้อยแล้ว มาดูตัวน้องข้างในกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าน่ารักขนาดไหน แพ็กเกจก็ทำมาดีมากเลยนะครับ แน่นหนาดีมากๆเลย อ่า แล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ป้องกันน้องนะ แค่นี้นะครับ น้องก็ยังฉายแววความน่ารักออกมาไม่หยุดเลยนะครับ มาครับ มาดูลักษณะตัวของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวของน้องนะครับ บนหัวนะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ glitter ใสๆนะครับ แวววาวสวยมากๆเลย แล้วก็บนหัวของน้องที่เป็นก้อนเมฆนะครับ ก็จะใส่หน้ากากตัวตลก แล้วก็มีหมวกด้วยนะ รายละเอียดของน้องดีมากๆเลยนะครับเนี่ย น้องนะครับเหมือนกำลังเล่นเครื่องดนตรีอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ น้องน่ารักมากๆเลย ตรงตาของน้องนะครับ ก็เหมือนจะมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต่อมานะครับ มาดูน้องลิงที่มากับน้องดีกว่านะครับ น้องลิงคนนี้ก็จะถือฉาบนะ น่ารักไม่แพ้กันเลยนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ดีมากๆเลย เป็นยังไงบ้างครับกับน้อง Dimoo We Are All Performers น้องคนนี้น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้ IaeMs Vlog ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมาแกะกล่องเก่งกับคอลเลกชันอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ IaeMs Vlog ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ